เป็นนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งมากความสามารถสำหรับบีมปภังกร เลิกเฉลิมพจน์ที่มีผลงานมากมายและเป็นที่รักของเพื่อนพ้องทั้งนอกและในวงการบันเทิง บีมเป็นที่รู้จักและสร้างชื่อจากซีรีส์เรื่องเคว้งออกอากาศทาง Netflix ซึ่งการจากไปของหนุ่มบีมในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา บีมเสียชีวิตที่ห้องพักขณะที่นอนหลับไป ซึ่งครอบครัวพยายามปลุกแต่ไม่ตื่น และนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายก็ไม่เป็นผล โดยมีข้อสันนิษฐานว่าเกิดจากอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างกระทันหัน สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวรวมทั้งแฟนคลับที่ต่างใจสลายกันเป็นอย่างมาก ซึ่งผลงานชิ้นสุดท้ายได้รับชมกันคือซีรีส์ถ้ำหลวงภารกิจแห่งความหวังออกอากาศทาง Netflix เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ด้านเพื่อนสนิทอย่างนิ้งชัญญาแมคคอรีที่ได้ไปร่วมงานกาล่าเปิดตัวซีรีส์ถ้ำหลวงภารกิจแห่งความหวังได้โพสต์ข้อความผ่าน Instagram ส่วนตัว Now on at Netflix to the Legend ซึ่งเธอเปิดเผยว่าเอาจริงๆกูเหมือนคนเพ้อฝันที่ยังคงหวังให้มึงได้ออกมาอ่านเรียงความนี้ของกูลองแค่แกล้งๆกดไลค์ดูได้ไหมถ้าตอบคอมเมนต์มันยากเกินไปงานกาล่าที่ผ่านมาน่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วที่จะทำให้มึงได้ตอนแรกแค่คิดว่าจะไปเดินพรมแดงแทนให้ตอนหลังเปลี่ยนใจเอามึงไปเดินด้วยเลยดีกว่าใส่สูทผูกหูกระต่ายให้หล่อพร้อมลุยวันนี้แอบเอารูปตอนมึงวิดีโอคอลมาอวดฟัน dirty กับการทาตัวดำปิดมาแชร์ให้ทุกคนดูว่ามึงเต็มที่กับงานและงานละเอียดแค่ไหนเก็บเป็นความลับมาตั้งนานเพื่อรอแซววันที่ซีรีส์ on ในใจรู้ว่าต้องโดนบ่นแน่แน่จริงตอนนี้ก็มาบ่นสิไม่ว่าตอนนี้จะอยู่ที่ไหนหวังว่ามึงจะมีความสุขมีความสงบดีคิดถึงเสมอ no longer by my side but forever in my heart ใครยังไม่ได้ดูลองดูนะคะเพื่อนตั้งใจมากซีรีส์สนุกลุ้นตลอดงานละเอียดขอแสดงความเสียใจกับจ่าแซมอีกครั้งด้วยค่ะ Hashtag Thai Cave Rescue Netflix Hashtag ถ้ำหลวง Hashtag บีมปภังกร Hashtag The Beam is here.